ตรงๆเลยนะครับญาติชาวไทยทุกท่านครับลองนึกดูให้ดีนะครับโลกมีการพัฒนามาตามลำดับทีวียังทำขึ้นมาได้คอมพิวเตอร์ทำขึ้นมาได้นะครับสมาร์ทโฟนทำขึ้นมาได้ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เนี่ยโอ้มันน่าทึ่งนะทำขึ้นมาได้ บริษัทยักษ์ใหญ่ เริ่มต้นจากจุดเล็กๆจากไม่กี่คนนะครับไปดูคำว่า Microsoft นะครับของ Bill Gates นะครับจุดเริ่มต้นจริงๆแปลว่าอะไรครับ แปลว่า ผมค้นพบอะไรบางอย่างจากการค้นหามาเกิน30ปี เป็นแนวคิดเป็นแนวทางเป็นเครื่องมือนะครับที่จะทำให้ คนที่มาดู นำไปพัฒนาตนเองที่ทำให้หน่วยงานสังคมประเทศไทยหรือแม้แต่โลกใบนี้เนี่ย คือพูดไปเหมือนมันขี้โม้นะครับ ว่าจะนำไปปรับปรุงเพื่อสร้างเครื่องมือสร้างแนวทางที่ดีนะครับเลือกไปปรุงเลือกไป ประยุกต์นะครับ เพื่อให้สังคมของเราขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดบุคคลเนี่ย ดีขึ้นมาได้นะครับ ถ้าให้ผมพูดง่ายๆคือไม่ต้องเชื่อผมนะครับผมขอว่า ให้บอกต่อวิดีโอหมายเลข 35/1 นี้ผมหน่อย แล้ว ญาติไปพิสูจน์เองในวิดีโอหมายเลข 36 ซึ่งจะอธิบายแบบกระชับสั้นรัดที่สุดนะครับแล้วจะอธิบาย ให้ละเอียดยิ่งขึ้นในวิดีโอหมายเลข 37 38 39 40 ต่อไปนะครับ ทั้งหมดผมจะไม่บอกว่าผมจริงใจหรืออะไรนะครับเพียงแต่บอกว่า ก็คนมันเจอแล้ว ก็มาบอกต่อ แล้วขอร้องให้บอกต่อบอกต่อแบบสั้นกระชับเพื่อที่ญาติจะได้แนะนำบอกต่อได้ง่ายจะได้รู้เลยว่าโอเคครับมันมีอยู่ในวิดีโอหมายเลข3637นะแล้ววิดีโอต่อๆไปนะ แล้ว ท่านจะเลือก ไปดูไปหยิบมาใช้ท่านจะเลือกบอกต่อหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่มันเป็นสิทธิ์ของท่านจริงๆนะครับแต่ถ้าขอร้องได้คืออะไรครับ ขอร้องให้บอกต่อให้หน่อยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าผมเองจะได้รับผลอะไรถ้าเกิดว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมันเป็นคำขี้โม้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีจริง มีหน่วยงานมีทีมกฎหมายของสังคมอะไรต่างๆเรียบร้อยเนี่ยเขาตรวจสอบได้ นะครับยิ่งดีซะอีกไม่ปล่อยให้คนชั่วลอยนวลนะครับก็กราบขอร้องจริงในส่วนตัวผมที่มาบอกต่อวิดีโอเนี่ยเพราะมั่นใจจริงขอบคุณครับสวัสดีครับ